สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นะคะ วันนี้เฟิร์สพามาอยู่ที่สุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ทจังหวัดชัยนาทนี่ค่ะ ซึ่งวันนี้ลูกค้าได้ติดต่อเรามานะคะ ให้มาทำงานฉีด PU โฟมใส่ทุ่นแพลอยน้ำด้านหลังเฟิร์สเลยนะคะ และการทำงานในวันนี้นะคะ จะยากง่ายแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเฟิร์สก็ได้ขึ้นมาอยู่บนแพกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และขั้นตอนแรกนะคะ ทีมงานของเรานะคะ ก็จะทำการผ่าเปิดปากทุ่นก่อนเลยนะคะ ซึ่งจะมีขนาดความกว้างประมาณ 50 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และหลังจากผ่าเปิดแล้วนะคะ ทางทีมงานของเรานะคะ ก็จะทำการสำรวจภายในทุ่นนะคะ ว่ามีน้ำขังอยู่หรือไม่นั่นเองค่ะ ถ้ามีน้ำขังอยู่นะคะ ทางทีมงานก็จะทำการซับน้ำออกนะคะ หรือใช้ไดโวดูดจนภายในทุ่นแห้งนั่นเองค่ะ และจึงทำการฉีด PU โฟมรอบแรกค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับผลงานของบริษัทเราในวันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจฉีด PU โฟมใส่ทุ่นแพลอยน้ำแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะเฟิร์สต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ